กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง Direct on Line ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ main Magnetic Contactor Overload Relay Push Button Stop และ Push Button Start นะครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้า Overload Relay หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Stop ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง Push Button Stop นะครับจะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี Push Button Start นะครับจะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสาย neutral ให้กับคอยของ Magnetic กันก่อนนะครับ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ สอง คอยของ Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง ก็จะเป็นสาย line เอ สอง ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ต่อไปนะครับเราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราจะเอาหน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ มาต่อคร่อม Push Button Start เพื่อจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ หมายเลข สิบสาม ก็จะมาเข้าด้านบนของ Push Button Start หมายเลข สิบสี่ ก็จะเข้าด้านล่างของ Push Button Start นะครับ อยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราจะเอาหน้า Contact ช่วยของ Magnetic มาต่อคร่อม Push Button Start เพื่อให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อวงจรกำลังกัน สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ Magnetic แอล หนึ่ง สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ Magnetic แอล สาม เข้าด้านบนของหน้า contact หลักของ Magnetic ออกจากหน้า contact หลักของ Magnetic ก็จะมาเข้า Overload ออกจาก Overload ก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับ ที หนึ่ง ก็จะมาเข้าสายลายของมอเตอร์ ที สาม ก็จะมาเข้าสาย neutral ของมอเตอร์นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop Start Stop.